ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดรถที่จะนำมาเสนอให้ชมกันทุกวันนะครับ
สวัสดีครับ ช่องรถมือสองราคาถูกขอนำเสนอ Jeep Cherokee 4.0 XJ คันนี้เป็นปี 1995 ครับ ยกสูง 3-4 นิ้ว เกียร์ออโต้ ใช้น้ำมันและแก๊ส LPG เครื่องดีสีสวย รถขับดีพร้อมใช้งาน แอร์เย็นเพลงดัง ช่วงล่างพอได้ ใช้งานได้เลยภาษีปี 66 ข้อมูลเจ้าของลงไว้เพียงเท่านี้นะครับ รถอยู่อำเภอพระยืนจังหวัดขอนแก่น สนใจก็ลองติดต่อสอบถามขอข้อมูลเพิ่มเติมจากเจ้าของโดยตรงเลยครับ ID Line และเบอร์โทรให้ไว้ที่ท้ายคลิปแล้ว
ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดรถที่จะนำมาเสนอให้ชมกันทุกวันนะครับ